ต่อกันที่ซาอุดิอาระเบียนะครับเมื่อสำนักข่าวรอยเตอร์มีการรายงานโดยอ้างบุคคลที่บอกว่ารู้สถานการณ์ภายในพระราชวงศ์ของซาอุดิอาระเบียเป็นอย่างดี โดยบอกนะครับว่ามกุฎราชกุมารคนปัจจุบัน มีการวางแผนที่จะกำหนดคู่แข่งให้พ้นทางครับ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานอ้างแหล่งข่าวที่รู้สถานการณ์ภายในพระราชวงศ์ซาอุดิอาระเบียนะครับว่าเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซาลมาน องค์มกุฎราชกุมารและพระโอรสองค์โปรดของกษัตริย์ซาลมานบินอับดุลลาซิสทรงใช้แผนการในการเขี่ยคู่แข่งออกจากราชบัลลังก์หลังจากทรงอ้างว่าอดีตมกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ดบินนาเยฟซึ่งมีศักดิ์เป็นพระเชษฐาทรงติดยาแก้ปวดจนนำไปสู่การสละตำแหน่งครับเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินนาเยฟต้องทรงพึ่งยาแก้ปวดที่มีรายงานที่ไม่ได้รับการยืนยันนะครับว่าเป็นมอร์ฟีนหลังทรงได้รับบาดเจ็บจากการถูกมือระเบิดฆ่าตัวตายกดระเบิดต่อหน้าพระองค์ภายในพระราชวังเมื่อปี 2552 แล้วเรื่องนี้ถูกใช้เป็นข้ออ้างในการทรงถูกปลดออกจากตำแหน่งด้านเจ้าหน้าที่ระดับสูงของซาอุก็ปฏิเสธนะครับว่าไม่มีสิ่งผิดปกติใดๆบนเส้นทางสู่ตำแหน่งมกุฎราชกุมารและบอกว่าเรื่องนี้ถูกแต่งแต้มจนทำให้เหมือนภาพยนตร์ฮอลลีวูดจนเกินไปครับ แหล่งข่าวบอกนะครับว่าเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินนาเยฟทรงถูกกักบริเวณหลังถูกปลดแต่เจ้าหน้าที่ทางการอ้างว่าพระองค์ทรงมีกรณียกิจต้องต้อนรับอาคันตุกะตลอดรวมทั้งกษัตริย์ซาลมานและองค์มกุฎราชกุมารด้วยครับ